สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลง ไล่เวลาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สามอย่างพุ้นเมนูข่อยมื้อเนี่ย สามอย่าง <laughs> สามอย่าง สามอย่างพี่น้อง ไม่ธรรมดา เห็นบ่พี่น้อง นี่หยังนี่ แจ่วบอง แจ่วบองพี่น้อง แซ่บแซ่บ ใส่หยังเกาะ ข่อยใส่หัวฉิงไค ข่อยหัวฉิงแข้ง ข่อยหั่นไอ้หัวฉิงแข้งใส่กระชายไหมพี่น้อง มันเลยแซ่บ สูตรเพิ่นบอกมา ลองเฮ็ดเบิ่ง ก็ว่าสิซุปบักเขือ ก็เลยมาซุป ก็เลยลองฝีมือข่อย มาแจ่วปลาแดกมันสิแซ่บส่ำใด บักเขือก็ได้ มันแซ่บแท้เนี่ย กินแล้วหยุดบ่ได้ <laughs> แซ่บ แซ่บหลายเบรกบ่อยู่ ไข่ก็บ่แม่นไข่ธรรมดาดอก ไข่ไก่แจ้ มันอยู่พี่น้อง มันเงยมันจะซ้ำใหญ่ ไข่ไก่แจ้ น้อยๆ เนาะ ไข่บ่ได้ซื้อกินจักเทื่อดอกพี่น้อง ไข่ไก่แจ้ เทิงไอ้อิหยังก็ ไข่เป็ด เป๊เป็ดพี่น้อง มาดู อยู่ผู้เดียวนึ่งข้าวเป๊เป็ด <laughs> นึ่งสี่เสมอพี่น้อง อุ่นอยู่เนี่ย อุ่นแล้วอุ่นอีก อุ่นแล้วอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> อุ่นสิเราหมดแล้ว เกี๊ยวก็อิหยังก็แล้วแซ่บแท้ สดเนาะพี่น้อง อ่อนอ่อน หวานจ่วยๆ ไว้สิซุปละ ก็เลยลองฝีมือเจ้าของมันก่อน ว่าแจ่วสูตรนี้มันสิแซ่บส่ำใด ใส่หัวฉิงไคหลายๆ หั่นนี่ก็หั่นหัวฉิงแข้ง หั่นกระชายเยอะๆ ใส่พี่น้อง ตำมัน โอ้โห หอมหอม ส่ำนี้สุดยอดเลยพี่น้อง เห็นบ่ อาหารบ้านเฮาเห็นบ่พี่น้อง กินแล้วหยุดบ่ได้เลยเนาะ นั่นแหละค่ำพุ้นละ <laughs> ใกล้สิเบิดจานแล้ว <laughs> บักเขือ ว่าสิซุป ตอนแรกสิต้มซุปเลยเด้ บ่แม่นว่าสิซุป สิต้มซุปเลยล่ะ ตำแจ่วแล้วมันก็นะ เพิ่นบอกสูตรเด็ดมา หัวขิงแข้งก็มีอยู่หลังบ้านพี่น้อง ขุดเอาไว้ตัก ว่าสิเฮ็ดน้ำขนมเส้น ขุดมาไว้หลายมื้อแล้วล่ะ เลยกลาย จากน้ำขนมเส้นเลยกลายเป็นแจ่วบอง จากซุปบักเขือก็เลยเป็นต้ม ต้มกินกับแจ่ว <laughs> <laughs> หน่วยละคำ <laughs> หน่วยละคำพี่น้อง หน่วยละคำ พี่น้องเห็นข่อยบ่นี่มื้อนี้ เบิ่งไข่ไก่แจ้พี่น้อง น้อยๆ หน่อย เก็บซ้ำนก